อันนี้ก็ผงนัวนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะทุกคน ใส่เยอะก็อร่อยเยอะนะ มีรสชาติ เปรี้ยวค่ะ เพราะว่าต้มยำก็ต้องมีรสชาติเปรี้ยวเนาะ ก็จะใส่ ปลาหนึ่งตัวเลยค่ะ ค่ะ <laughs> ใส่น้อยก็อร่อยน้อยนะคะ แล้วแต่แต่ละบ้านนะคะ ทุกคน แล้วแต่บ้านเนาะ บ้านเราชอบแบบไหน รสชาติแบบไหนเราก็ใส่แบบนั้นไปเลยนะคะ ทำ ด้วยแต่เป็นต้มยำ น้ำแบบค่ะ น้ำใสเรานี่ค่ะ แต่รสชาติจะเข้มข้นนิด วันนี้แม่ครัวยายยิดจะต้มยำปลานิลนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือน้ำเดือดแล้วนะ นี่ก็จะใส่ตะไคร้เข้าไปแล้วนะคะทุกคน ต้มยำปลานิลนะคะ นี่ค่ะ ชิ้นพอดีค่ะทุกคน ชิมก่อน รสชาตินัวๆ ได้แล้วค่ะ เข้มข้นเข้มข้น นี่ก็จะใส่ผักนะคะทุกคน อันนี้ก็จะมีผักนะคะ ต้นหอมผักชีแล้วก็ อันนี้ปลาก็น่าจะสุกแล้วค่ะทุกคนหนึ่งนะคะ อันนี้เราก็รอให้น้ำเดือดแล้วค่อยเอาปลาลงนะคะเพื่อนๆ พอน้ำเดือดแล้วค่ะทุกคนก็จะใส่ปลาลงไปนี่ก็ ลด นิดนึงค่ะ รสดีนะคะ วันนี้แม่ครัวยายยิดจะต้มยำปลานิลนะคะทุกคน อันนี้ก็คือน้ำเดือดแล้วนะ ก็จะใส่ตะไคร้เข้าไปแล้วนะคะทุกนะคะ อันนี้ก็คือปลานิลนะคะ ใส่ปลาลงไปเลย น้ำเดือดแล้ว นี่ก็ใส่ มะขามเปียกไปด้วยค่ะเพื่อนๆให้ เข้มข้นค่ะ รสชาติอร่อยนะคะทุกคน แต่นี้ก็จะหมักออกมาก่อนแล้วก็มาเติมพริกป่นเราเอา เนี่ยค่ะยี่จะทานรสนี้นะคะทุกคน อร่อยค่ะ โคน รากผักชีไม่มีก็คือเนี่ยค่ะ รากผักชีใบเลื่อยก็ใส่ได้ค่ะ หอมเหมือนกัน ก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ นิดนึง อิบชิมก็น่าจะโอเคนะคะทุกคน เข้มข้น ได้แล้วค่ะ เข้มข้นเข้มข้น ก็จะใส่ผักนะคะทุกคน อันนี้ก็จะมีผักนะคะ ต้นหอมผักชีแล้วก็ ใส่ผงนัวค่ะ กับข้าวคือไม่มีสูตรค่ะทุกคน สูตรแต่ละบ้านเลยนะคะ บางคนก็อาจจะทานจืดเนาะ ไม่เข้มข้นนะคะ บางทีจะเข้มข้นนิดนึงนะคะ วันนี้แม่ครัวยายยิดจะต้มยำปลานิลนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือน้ำเดือดแล้วนะ นี่ก็จะใส่ตะไคร้เข้าไปแล้วนะคะทุกคนออกมาก่อนแล้วก็มาเติมพริกป่นเราเอา เนี่ยใครที่จะทานรสนี้นะคะทุกคน อร่อยค่ะ หอมนะคะเพื่อนๆนี่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะ ใส่ไปรสชาติที่เราชอบนะคะ ทุกคนสูตรแต่ละบ้านก็เหมือนกันนี่คือ จะต้มยำน้ำใสนะคะ แต่ว่ารสชาติจะเข้มข้นนะคะ ทุกคน ต้มยำปลานิลนะคะ นี่ค่ะ ชิ้นพอดีค่ะทุกคนชิมก่อนรสชาตินัวๆโคน รากผักชีไม่มีก็คือเนี่ยค่ะรากผักชีใบเลื่อยก็ใส่ได้ค่ะหอมเหมือนกัน ก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ นิดนึง ใส่ไปเลย เราก็ไม่ต้องคนนะคะทุกคน ปล่อยไว้ให้น้ำ ถ้าคนแล้วก็จะคาว หอมนะคะเพื่อนๆนี่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะ โคน รากผักชีไม่มีก็คือเนี่ยค่ะรากผักชีใบเลื่อยก็ใส่ได้ค่ะหอมเหมือนกัน ก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ นิดนึง ด้วยแต่เป็นต้มยำ น้ำแบบค่ะน้ำใสเรานี่ค่ะแต่รสชาติจะเข้มข้นนิดออกมาก่อนแล้วก็มาเติมพริกป่นเราเอา เนี่ยใครที่จะทานรสนี้นะคะทุกคน อร่อยค่ะ หอมนะคะเพื่อนๆนี่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะ <coughs> เข้มข้นค่ะ รสชาติอร่อยนะคะทุกคนแต่นี้ก็จะมา ได้แล้วค่ะ เข้มข้นเข้มข้นนี่ก็จะใส่ผักนะคะทุกคนอันนี้ก็จะมีผักนะคะต้นหอมผักชีแล้วก็นะคะอันนี้ก็คือปลานิลนะคะ ใส่ปลาลงไปเลย น้ำเดือดแล้วนี่ก็ใส่ มะขามเปียกไปด้วยค่ะเพื่อนๆให้ อิดชิมก็น่าจะโอเคนะคะทุกคน เข้มข้น อร่อยเพื่อนๆหอมนะคะเพื่อนๆนี่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็ผงนัวนะคะแล้วแต่ชอบนะคะทุกคนใส่เยอะก็อร่อยเยอะนะแล้วก็ ใส่ผงนัวค่ะ วันนี้แม่ครัวยายยิดจะต้มยำปลานิลนะคะทุกคน อันนี้ก็คือน้ำเดือดแล้วนะ นี่ก็จะใส่ตะไคร้เข้าไปแล้วนะคะทุกคนมีรสชาติ เปรี้ยวค่ะเพราะว่าต้มยำก็ต้องมีรสชาติเปรี้ยวเนาะ ก็จะใส่ ปลาหนึ่งตัวเลยค่ะ ใส่ไปเลย เราก็ไม่ต้องคนนะคะทุกคน ปล่อยไว้ให้น้ำ ถ้าคนแล้วก็จะคาวด้วยแต่เป็นต้มยำ น้ำแบบค่ะน้ำใสเรานี่ค่ะแต่รสชาติจะเข้มข้นนิด ต้มยำปลานิลนะคะ นี่ค่ะ ชิ้นพอดีค่ะทุกคนชิมก่อนรสชาตินัวๆ ใส่ไปรสชาติที่เราชอบนะคะทุกคนสูตรแต่ละบ้านก็เหมือนกันนี่คือ จะต้มยำน้ำใสนะคะ แต่ว่ารสชาติจะเข้มข้นนะคะทุกคน เติมพริก ลงไปนิดนึงให้มีสีสันแบบ นะคะพริกป่น ก็แล้วแต่เราชอบนะคะต้องตัก ก็ใบมะกรูดค่ะ หอมหัวแดง ค่ะผักชีใบเลื่อยเนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เป็นว่าอันเรียบร้อยแล้ว อร่อยเพื่อนๆด้วยแต่เป็นต้มยำ น้ำแบบค่ะน้ำใสเรานี่ค่ะแต่รสชาติจะเข้มข้นนิดมีรสชาติ เปรี้ยวค่ะเพราะว่าต้มยำก็ต้องมีรสชาติเปรี้ยวเนาะ ก็จะใส่ ปลาหนึ่งตัวเลยค่ะ ค่ะ <laughs> ใส่น้อยก็อร่อยน้อยนะคะแล้วแต่แต่ละบ้านนะคะทุกคนแล้วแต่บ้านเนาะ บ้านเราชอบแบบไหนรสชาติแบบไหนเราก็ใส่แบบนั้นไปเลยนะคะ ทำใส่นี้ไปเลยนะคะเพื่อนๆ ก็แล้วแต่สูตรแต่ละบ้านนะคะบางคนก็ไม่ใส่นะคะ บางคนก็ไม่ใส่ตรงนี้แต่ยายอีทใส่นะคะ คือจะให้มีรสชาติเผ็ด เข้มข้นค่ะ รสชาติอร่อยนะคะทุกคนแต่นี้ก็จะมาใส่เป็นรสชาติที่เราชอบนะคะทุกคนสูตรแต่ละบ้านก็เหมือนกันนี่คือ จะต้มยำน้ำใสนะคะ แต่ว่ารสชาติจะเข้มข้นนะคะทุกคน บ้านนี้ก็คือจะใส่พริกด้วยนะคะเพื่อนๆ ใส่พริกเข้าไปด้วยนะคะ ตำพริกสดเข้าไปด้วยค่ะตำพอหยาบๆนะคะใส่เยอะนิดนึง <laughs> อันนี้ก็ผงนัวนะคะแล้วแต่ชอบนะคะทุกคนใส่เยอะก็อร่อยเยอะนะ อันนี้ก็ผงนัวนะคะแล้วแต่ชอบนะคะทุกคนใส่เยอะก็อร่อยเยอะนะ อันนี้ก็ผงนัวนะคะแล้วแต่ชอบนะคะทุกคนใส่เยอะก็อร่อยเยอะนะออกมาก่อนแล้วก็มาเติมพริกป่นเราเอา เนี่ยใครที่จะทานรสนี้นะคะทุกคน อร่อยค่ะใส่ไปเลย เราก็ไม่ต้องคนนะคะทุกคน ปล่อยไว้ให้น้ำ ถ้าคนแล้วก็จะคามก็ ลด นิดนึงค่ะ รสดีนะคะ ออกมาก่อนแล้วก็มาเติมพริกป่นเราเอา เนี่ยใครจะทานรสนี้นะคะทุกคน อร่อยค่ะ มีรสชาติ เปรี้ยวค่ะ เพราะว่าต้มยำก็ต้องมีรสชาติเปรี้ยวเนาะ ก็จะใส่ ปลาหนึ่งตัวเลยค่ะ วันนี้แม่ครัวยายยิดจะต้มยำปลานิลนะคะทุกคน อันนี้ก็คือน้ำเดือดแล้วนะ นี่ก็จะใส่ตะไคร้เข้าไปแล้วนะคะทุกคน <coughs> เข้มข้นค่ะ รสชาติอร่อยนะคะทุกคน แต่นี้ก็จะมาใส่รสชาติที่เราชอบนะคะทุกคน สูตรแต่ละบ้านก็เหมือนกัน นี่คือจะต้มยำน้ำใสนะคะ แต่ว่ารสชาติจะเข้มข้นนะคะทุกคน แล้วก็ ใส่ผงนัวค่ะ ออกมาก่อนแล้วก็มาเติมพริกป่นเราเอา เนี่ยใครจะทานรสนี้นะคะทุกคน